ที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพจังหวัดสุพรรณบุรี ศูนย์พันธุ์พืชเพาะเลี้ยง หรือสวนสวรรค์สุพรรณบุรี อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ดร.วาสนาใจกล้า นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว ถึงการเตรียมการจัดงานทุ่งดอกกระเจียวสื่อรักวันแม่ ในระหว่างวันที่ 1 มิถุนายน ถึงวันที่ 30 สิงหาคม 2558 ว่า สำหรับการเตรียมการจัดงานนั้น มีความพิเศษมากกว่าทุกปี มีการจัดดอกกระเจียวและดอกปทุมมา พืชเศรษฐกิจส่งออกอันดับ 2 ของประเทศไทยมาจัดแสดงมากกว่า 12 สายพันธุ์จำนวนกว่า 100,000 ดอก ในพื้นที่ 10 ไร่ มีการไล่เฉดสีตั้งแต่สีขาว ชมพูอ่อน ชมพูเข้ม ชมพูบานเย็น จนถึงสีแดง ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนผู้สนใจ ได้ศึกษาเรียนรู้ และปลูกดอกกระเจียวเป็นอาชีพเพื่อการค้าและการส่งออก อีกทั้งเป็นการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของจังหวัดสุพรรณบุรี โดยผู้สนใจสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.สำหรับพิธีเปิดงานในวันที่ 25 กรกฎาคม 2558 นี้ ทางศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพจังหวัดสุพรรณบุรี ศูนย์พันธุ์พืชเพาะเลี้ยง ได้จัดเตรียมพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งได้นำการแสดงจากวิทยาลัยนาฏศิลป์มานำเสนอถึง 3 ชุดการแสดง เพื่อให้สมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ภายในงานมีการจัดนิทรรศการ พระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ นิทรรศการประชาคมอาเซียน และไฮไลท์ในปีนี้ คือการเพิ่มจุดถ่ายรูปเป็นโมเดลดอกกระเจียวยักษ์ขนาดสูงกว่าตัวคน เป็นเอกลักษณ์สำคัญในครั้งนี้ด้วย
สำหรับงานทุ่งดอกกระเจียวสื่อรักวันแม่นะคะ ที่เราจะจัดขึ้นในวันที่ 1 มิถุนายน 2558 นี้จนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2558 เช่นกันนะคะ ในเทศกาลทุ่งดอกกระเจียวของเรานะคะ จะมีดอกไม้คือดอกกระเจียวและปทุมมาหลากหลายสายพันธุ์มากกว่า 12 สายพันธุ์ มีมากกว่า 100,000 ต้นนะคะ หรือ 100,000 ดอกขึ้นไป เรามีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการแสดงในเรื่องของ วิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณนะคะ จะมารำเฉลิมพระเกียรติของพระองค์นะคะ 3 ชุดด้วยกัน เราพิเศษสุดในเรื่องของการเฉลิมฉลองในเรื่องพระราชประวัติของพระองค์ การพระราชกรณียกิจของพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วย ปีนี้จะมีความพิเศษในเรื่องของดอกกระเจียวให้มีจุดถ่ายรูปมากขึ้น แล้วก็จะมีโมเดลของดอกกระเจียวที่ทำด้วยเรซินขนาดใหญ่ เปิดเที่ยวชมสวนได้ทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดราชการ เวลาเข้าชมตั้งแต่ 8 โมงเช้านะคะ จนถึง 4 โมงครึ่งนะคะ เวลาราชการเช่นกันค่ะ